ความเชื่อเรื่องอินเริ่มเข้ามาทางล้านนา ซึ่งอาจสืบทอดเข้ามาทางพม่า ต่อมาขยายไปทางภาคอีสาน ภาคกลาง จนณปัจจุบัน อินกลายเป็นเครื่องรางของขลัง ที่เป็นที่นิยมกันทั่วประเทศ มีพระเกจิอาจารย์หลายสำนัก นิยมจัดสร้างกัน และแต่ละท่านจะมีวิธีปลุกเสกเฉพาะตัว ด้วยคำนึงถึงสรรพคุณว่าด้วยเมตตามหานิยม และโภคทรัพย์เป็นหลัก อินมีรูปแบบลักษณะเป็นรูปหญิงชาย ยืนหรือนั่งกอดกัน โดยหันหน้าชนกัน ด้วยลักษณะทางรูปแบบ และเอกลักษณ์ของอิน จึงเป็นที่สนใจพิเศษ โดยเฉพาะเพศชายทั้งหลายที่ชอบเสาะแสวงหาอินมาไว้กับตัว คนล้านนาเชื่อกันว่า การที่ได้อินไว้บูชา จะทำให้มีคนเมตตารักใคร่มีไว้กับบ้านเรือน จะทำให้คนในบ้านหลังนั้น ครอบครัวนั้นรักใคร่กัน หากมีไว้บูชากับตัวเรา ก็จะทำให้มีเสน่ห์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภข้าวของเงินทอง ไหลมาเทมา อินจึงเป็นที่นิยม ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้อินยังได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย แต่ทุกวันนี้เรื่องราวของอินยังมีผู้รู้อยู่น้อยนัก ไม่ว่าเรื่องน้ำมันอิน การสร้างอินคาถาอิน การใช้อิน วิชาพญาอินแก้วของล้านนา ก็เป็นหนึ่งในวิทยาอาคม การผูกจิตผูกใจ ให้คนรักใคร่กัน โดยการสร้างเป็นหุ่นรูปผู้หญิงผู้ชายกอดกัน ซึ่งเป็นตำราเฉพาะของล้านนาเท่านั้น มีการลงคาถาที่เป็นหัวใจของพญาอินแก้วโดยตรง ปลุกเสกแล้วจะมีพลังอำนาจเป็นเอกลักษณ์เฉพาะทำให้อินของล้านนา ไม่ได้มีสรรพคุณที่เป็นไปด้วยทางด้านกามารมณ์ หรือเกี่ยวข้องกับเพศเพียงอย่างเดียว วิชาพญาอินแก้วของล้านนานั้น มีทั้งด้านเมตตามหา